มาดูคุณตา แอะแอะคุณตา เตรียมกล้วย คุณตาเตรียมกล้วย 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 อุ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงศักดิ์ออนไลน์ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ให้กุหลาบหนึ่งดอก ขอบคุณมากค่ะ พ่อจ๋า คุณลุงศักดิ์ให้กุหลาบหนึ่งดอก เอ้
เออยกมานี่นี่นี่
ย
เออ
แม่จ๋า คุณลุงศักดิ์ให้ดอกกุหลาบหนึ่งดอก
อืม
แม่ชู2 นิ้วให้นะคะ
<laughs>
<laughs> สู้ๆขอบคุณมากค่ะ
อืม
คุณลุงศักดิ์ค่ะ
อืม
ขอบคุณที่กดถูกใจให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> คุณลุงศักดิ์ให้สติกเกอร์หัวเราะมาด้วย
<laughs> หัวเราะเหรอ
<laughs> ใช่ สติกเกอร์หัวเราะ5 ดวง
อืม
ห้าห้า
อืม
ขอบคุณมากค่ะ คุณลุงศักดิ์ออนไลน์ ที่ให้ดอกกุหลาบมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อืม อืม อืม
<laughs> เมื่อกี้คุณยายกับคุณตาชู2 นิ้วให้คุณลุงศักดิ์ <laughs> โอ้ย คุณลุงศักดิ์แชร์ให้ด้วย ขอบคุณมากค่ะ
อืม
ขอบคุณมากนะคะ คุณลุงศักดิ์ออนไลน์
อืม
ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ยาไม่ อ่ะ
เฮงๆรวยๆค่ะ
อืม
อะไรพ่อ
ยา
ยานี่ยาแก้อักเสบด้วย ยาแก้อักเสบ โอ้ ลืมเลยเนี่ย พ่อนึกได้
อืม
เดี๋ยว พ่อจะตักยาออกมาทำไม
อย่ากินอ่ะ
เดี๋ยว อ๋อ เอาเลย อีก2 เม็ดนะ ใส่ไปแล้วเหรอ
อืม
2 เม็ดใส่ไปแล้วเหรอ
อืม
อ๋อ เมื่อกี้กินไปแล้ว2 เม็ดเหรอ
อืม
โอ้ อะ คุณตากินยาหลังอาหารแล้วนะคะ อุ้ย คุณลุงศักดิ์บอกว่าสวัสดี คุณกิตยา คุณพ่อคุณแม่ด้วยครับ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> เอ้ย คุณ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ยายบอก สวัสดีค่ะ คุณยายบอกสวัสดีค่ะ คุณลุงศักดิ์ออนไลน์
อืม อืม
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ คุณลุงศักดิ์ออนไลน์ ขอบคุณที่เข้าร่วมคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ อุ้ยให้กุหลาบไปหนึ่งดอกแล้ว <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
จักนิ้วนะ
เดี๋ยวตากินยาอยู่ เน่เน่เน่โอ้ คุณตาชูสองนิ้วให้คุณลุงศักดิ์ ไอ้คุณยายอ๋อคุณยายก็ชูสองนิ้วให้คุณลุงศักดิ์ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ สำหรับกุหลาบสองดอก <laughs> แล้วก็คอมเมนต์ดีๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้คุณลุงศักดิ์เฮงๆรวยๆนะคะ สุขภาพแข็งแรง ขอบคุณมากค่ะ ค้าขายเจริญรุ่งเรือง การงานเจริญก้าวหน้านะคะ <laughs> เงินทองไหลมาเทมานะคะเฮงๆรวยๆค่ะ สุขภาพดีนะคะ <laughs> พ่อกำลังทานยาหลังอาหารนะคะ เมื่อกี้พ่อมีกำลังใจเยอะแยะเลย กินข้าวหมดชามเลย <laughs> สวัสดีค่ะ คุณลุงศักดิ์ <laughs> คุณลุงศักดิ์ให้กุหลาบมาสองดอก <laughs> ขอบคุณผู้ติดตามใหม่นะคะ ถ้าลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวจะติดตามกลับนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้าร่วมชมและยังอยู่ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเลยค่ะ ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะคะ ขอบคุณ